สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ฝ้าของเราจางเร็วมากๆเลยนะคะเราจะรักษาแบบวิธีธรรมชาติแบบนี้จะทำให้ทำให้ผิวของเราติดสารสเตียรอยด์นะคะและยังช่วยเรื่องฝ้าเรื่องกระช่วยเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะจะทำให้ผิวของเราขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้หัวไชเท้านะคะเราจะไม่ใช้เยอะนะคะส่วนตัวไปตัดมาแค่นี้นะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของหัวไชเท้าเนาะ หัวไชเท้าสรรพคุณของหัวไชเท้านะคะก็จะช่วย ทำให้ฝ้าของเราจางเร็วเขามีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะในส่วนของหัวไชเท้าเนาะเขาจะช่วยสร้างยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินตัวที่ ทำให้เราเป็นฝ้านะคะในส่วนของหัวไชเท้าก็จะไปช่วยยับยั้งนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วให้หลุดออกอย่างง่ายดายนะคะยังช่วยเรื่องฝ้ากระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของหัวไชเท้าเนาะให้เรานำหัวไชเท้า ไปขูดหรือไปปั่นยังไงก็ได้นะคะเราจะใช้เฉพาะน้ำของหัวไชเท้านะคะน้ำหัวไชเท้าที่เราไปขูดแล้วก็ไปกรองออกมาแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำหัวไชเท้าอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชาหรือกะเอาตามใบหน้าของเราเนาะ เอาไปเลยสามช้อนนะใช้ให้หมดเลยนะคะถ้าเราจะใช้นมรสจืดนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนช่วยกระชับรูขุมขนนะคะช่วยลดฝ้าลดกระเนาะเราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือมะนาวนะคะในส่วนของมะนาวก็จะมีกรด เอ เอช เอ นะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะใครที่แพ้น้ำมะนาวให้ใช้เป็นน้ำมะเขือเทศหรือน้ำสับปะรดนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะใครไม่มีก็ใช้เป็น baby oil Johnson แทนได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะไม่แนะนำให้ทำตอนเช้านะคะสูตรนี้นะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ วิธีการใช้ใครจะใช้สำลีจุ่มลงไปตรงนี้แล้วก็เช็ดเช็ดแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของคุณที่จะใช้สำลีนะคะ หรือใครจะใช้แผ่นชีทแผ่นมาร์กจุ่มลงไป แล้วก็มาแปะไว้อย่างนี้ ปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หรือปล่อยให้แผ่นชีทแผ่นมาร์กเขาแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลอกออกแล้วก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ ในส่วนของคนที่จะพอกพอกแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ